สวัสดีครับผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องเล่าที่อิงจากเหตุการณ์จริงบนท้องถนนมาแชร์กับทุกคน เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพี่สมศักดิ์คนขับรถบรรทุกรายหนึ่ง ที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยด้วยที่ร้านอาหารข้างทาง เขาเป็นคนขับรถบรรทุกมานานกว่า 15 ปี และนี่คือประสบการณ์ที่ทำให้เขาไม่กล้าขับรถผ่านเส้นทางนั้นในยามค่ำคืนอีกเลย ผมขับรถบรรทุกสินค้าระหว่างกรุงเทพกับจังหวัดในภาคเหนือมาหลายปีแล้วครับ พี่สมศักดิ์เริ่มเล่า เส้นทางหลักที่ผมใช้ประจำคือถนนพหลโยธิน แต่บางครั้งเมื่อต้องการประหยัดเวลา ผมจะใช้เส้นทางลัดผ่านถนนสายรองที่เชื่อมระหว่างจังหวัดเล็กๆ พี่สมศักดิ์เล่าว่า เมื่อประมาณ2 ปีก่อน เขาได้รับงานขนส่งสินค้าด่วนที่ต้องไปส่งให้ทันภายในเช้าวันรุ่งขึ้น จึงจำเป็นต้องเดินทางในช่วงกลางคืน ปกติผมไม่ค่อยชอบขับรถตอนกลางคืนเท่าไหร่ โดยเฉพาะเส้นทางที่เปลี่ยว แต่งานครั้งนั้นเป็นงานสำคัญ ลูกค้ารายใหญ่ของบริษัท ผมเลยต้องรับปากว่าจะไปส่งให้ทัน คืนนั้นเป็นคืนเดือนแรมท้องฟ้ามืดสนิท มีเพียงแสงไฟหน้ารถที่ส่องนำทางบนถนนสายเปลี่ยว พี่สมศักดิ์ออกเดินทางจากกรุงเทพตั้งแต่ช่วงหัวค่ำราวๆ 2 ทุ่ม ช่วงแรกของการเดินทางก็ปกติดีครับ ผมขับมาเรื่อยๆตามเส้นทางหลักมีรถวิ่งสวนไปมาพอประมาณ แต่พอเลยจังหวัดสระบุรีมารถก็เริ่มบังตา ประมาณเที่ยงคืนพี่สมศักดิ์ตัดสินใจเลี้ยวเข้าเส้นทางลัดที่จะช่วยประหยัดเวลาได้เกือบชั่วโมง เป็นถนนสายเล็กที่ตัดผ่านเนินเขาและพื้นที่เกษตรกรรม ซึ่งในยามค่ำคืนแทบไม่มีรถสัญจรเลย ปกติเส้นทางนี้ผมเคยขับแต่ตอนกลางวัน รู้ว่ามันเปลี่ยวหน่อยแต่ก็ช่วยย่นระยะทางได้มาก พอขับไปได้สักพักก็เริ่มสังเกตว่าไม่มีรถอื่นเลย มีแต่ความมืดและต้นไม้สองข้างทาง พี่สมศักดิ์ขับรถมาถึงช่วงถนนที่เป็นทางโค้งลงเขา มีป้ายเตือนให้ลดความเร็วและหลักกิโลเมตรที่บอกว่าเป็นกิโลเมตรที่ 93 ถัดจากโค้งนี้ไปอีกประมาณ 2 กิโลเมตร จะเป็นจุดพักรถเล็กๆ ที่พี่สมศักดิ์วางแผนจะแวะพัก ตอนที่ผมขับผ่านหลักกิโลเมตรที่ 93 ผมสังเกตเห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ข้างทางสวมเสื้อสีขาว ในมือถือกระเป๋าเดินทางใบเล็ก ผมแปลกใจมากว่าทำไมผู้หญิงคนเดียวมายืนข้างทางกลางดึกแบบนี้ พี่สมศักดิ์ชะลอรถลงด้วยความเป็นห่วงว่าผู้หญิงคนนั้นอาจจะรถเสียหรือต้องการความช่วยเหลือ ตอนแรกผมก็กังวลนะกลัวว่าอาจจะเป็นพวกมิจฉาชีพที่แกล้งทำเป็นต้องการความช่วยเหลือ แล้วมีพวกชายฉกรรจ์ซ่อนอยู่แต่พอมองไปรอบๆก็ไม่เห็นรถคันอื่นหรือใครอื่นเลย มีแต่ผู้หญิงคนนั้นคนเดียว เมื่อรถของพี่สมศักดิ์เคลื่อนเข้าไปใกล้ผู้หญิงคนนั้นก็ยกมือโบกรถ ใบหน้าของเธอดูอิดโรยและเหนื่อยล้าพี่สมศักดิ์จึงตัดสินใจจอดรถ ผมลดกระจกลงและถามว่า มีอะไรให้ช่วยไหม เธอบอกว่ารถที่นั่งมาเสียกลางทาง คนขับไปขอความช่วยเหลือแล้วไม่กลับมา เธอรออยู่นานมากแล้วและต้องการให้ไปส่งที่บ้านซึ่งอยู่ในหมู่บ้านถัดไปอีกประมาณ10 กิโลเมตร พี่สมศักดิ์รู้สึกสงสารผู้หญิงคนนั้น เพราะบริเวณนั้นเปลี่ยวมากไม่น่าจะมีรถผ่านมาอีกจนกว่าจะถึงเช้า ผมเลยชวนเธอขึ้นรถบอกว่าจะไปส่งที่หมู่บ้าน เธอขอบคุณผมมากแล้วก็ขึ้นมานั่งข้างๆ พี่สมศักดิ์สังเกตว่า ผู้หญิงคนนั้นอายุประมาณ30 ปี ใบหน้าซีดเสื้อผ้าดูสะอาดเรียบร้อย แต่มีกลิ่นหอมแปลกๆคล้ายดอกไม้ปนกับกลิ่นดิน เธอแนะนำตัวว่าชื่อแหวนเป็นคนในหมู่บ้านไม่ไกลจากนี้ เธอเล่าว่ากลับมาจากงานเลี้ยงที่กรุงเทพและนั่งรถตู้มา แต่รถเสียกลางทาง ระหว่างทางพี่สมศักดิ์พยายามชวนคุย ถามว่าทำงานอะไร มีครอบครัวหรือยัง แต่เธอตอบคำถามแบบสั้นๆเว้นช่วงนานระหว่างคำตอบ และบางครั้งก็เหมือนไม่ได้ยินคำถาม ผมสังเกตว่าเธอมองออกไปนอกหน้าต่างตลอดเวลา ไม่ค่อยสบตาผม และมีบางจังหวะที่ผมเหลือบมองในกระจกมองข้าง ผมไม่เห็นภาพสะท้อนของเธอเลย แต่ตอนนั้นผมก็คิดว่าอาจเป็นเพราะมุมกระจกหรือแสงไฟที่ไม่ดี พี่สมศักดิ์เริ่มรู้สึกอึดอัดแปลกๆ อากาศในรถเย็นผิดปกติทั้งที่ไม่ได้เปิดแอร์ เขาพยายามเปิดวิทยุเพื่อลดความเงียบที่น่าอึดอัด แต่มีเพียงเสียงรบกวนและคลื่นแทรก จู่ๆเธอก็ถามว่า พี่รู้จักหลักกิโลเมตรที่ 93 ไหม ผมตอบว่าก็เพิ่งผ่านมาเมื่อกี้นี้ เธอหันมามองผมด้วยสายตาเศร้าๆแล้วบอกว่า ฉันเสียชีวิตที่นั่นเมื่อ2 ปีก่อน พี่สมศักดิ์เล่าว่าตอนนั้นเขารู้สึกเหมือนเลือดในตัวหยุดไหล แต่ยังพยายามคิดว่า ผู้หญิงคนนี้แค่พูดเล่นหรือกำลังทดสอบปฏิกิริยาของเรา ผมพยายามหัวเราะกลบเกลื่อนบอกว่าอย่าพูดอะไรแบบนั้นเลย แต่เธอกลับมองผมด้วยสายตาจริงจังมาก แล้วเล่าว่า เธอกำลังกลับบ้านจากงานเลี้ยง นั่งรถตู้มากับเพื่อนร่วมงาน แต่เกิดอุบัติเหตุรถเสียหลักพลิกคว่ำที่โค้งหลักกิโลเมตรที่ 93 พี่สมศักดิ์เริ่มขนลุกและรู้สึกหนาวยะเยือกไปทั้งตัว เขาเหลือบมองไปที่ผู้หญิงข้างๆ แล้วสังเกตเห็นรอยแผลเล็กๆที่ขมับ ซึ่งเมื่อกี้ไม่มี เธอเล่าต่อว่า ทุกคืนวันพฤหัสบดีซึ่งเป็นวันที่เกิดอุบัติเหตุ เธอจะมายืนรอที่หลักกิโลเมตรที่ 93 หวังว่าจะมีคนใจดีมาส่งเธอกลับบ้าน เพราะวิญญาณของเธอไม่สามารถไปถึงบ้านได้ด้วยตัวเอง ต้องอาศัยผู้มีเมตตาพาไป พี่สมศักดิ์เล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ตอนนั้นเขาสังเกตเห็นว่า วันนี้มันเป็นวันพฤหัสบดี เขารู้สึกกลัวมาก แต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรนอกจากขับรถต่อไป ผมพยายามทำใจให้สงบ บอกตัวเองว่า ผู้หญิงคนนี้อาจจะแค่ป่วยทางจิตหรือกำลังล้อเล่น แต่แล้วจู่ๆเธอก็พูดว่า พี่ไม่เชื่อใช่ไหม ลองเปิดข่าวในมือถือดูสิ ค้นหาข่าวอุบัติเหตุรถตู้ที่หลักกิโลเมตรที่ 93 เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน เมื่อ2 ปีก่อน พี่สมศักดิ์บอกว่าตอนนั้นเขาไม่กล้าหยิบมือถือขึ้นมาค้นหา ได้แต่จับพวงมาลัยแน่นและขับรถต่อไป ในใจภาวนาให้ถึงหมู่บ้านเร็วๆ เธอบอกว่าบ้านของเธออยู่หลังสุดท้ายของหมู่บ้าน ติดกับป่าละเมาะ มีต้นมะขามใหญ่อยู่หน้าบ้าน ผมพยายามขับรถเร็วขึ้น เพื่อให้ถึงหมู่บ้านไวๆ หลังจากขับรถต่อไปอีกประมาณ10 นาที พี่สมศักดิ์ก็เห็นป้ายหมู่บ้านข้างหน้า เขารู้สึกโล่งอก ที่จะได้ส่งผู้โดยสารลึกลับลงจากรถเสียที พอรถใกล้ถึงหมู่บ้านผมสังเกตเห็นว่า เธอเริ่มนั่งนิ่งขึ้นและมองตรงไปข้างหน้าด้วยสายตาเศร้าๆ เธอชี้ให้ผมเลี้ยวเข้าซอยเล็กๆ ที่จะพาไปยังบ้านหลังสุดท้ายของหมู่บ้าน พี่สมศักดิ์บอกว่า ซอยนั้นแคบและมืด มีบ้านเรือนตั้งอยู่ห่างกัน แต่ส่วนใหญ่ปิดไฟหมดแล้ว เมื่อขับไปถึงปลายซอย เขาเห็นบ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่ง มีต้นมะขามใหญ่อยู่ด้านหน้าตามที่เธอบอก พอรถจอดสนิทเธอหันมาขอบคุณผมที่พามาส่ง และบอกว่า ในที่สุดฉันก็ได้กลับบ้านอีกครั้ง เธอยิ้มให้ผม แต่เป็นรอยยิ้มที่ทำให้ผมขนลุกไปทั้งตัว เมื่อผู้หญิงคนนั้นเปิดประตูรถและก้าวลงไป พี่สมศักดิ์ก็สังเกตเห็นว่า เท้าของเธอไม่แตะพื้น และร่างของเธอค่อยๆจางหายไป เมื่อเดินเข้าไปในความมืด ผมตกใจมากจนแทบหยุดหายใจ รีบสตาร์ทรถและถอยหลังออกจากซอยนั้นอย่างรวดเร็ว ขับออกจากหมู่บ้านด้วยความเร็วสูง ไม่กล้าหันไปมองข้างหลังเลย พี่สมศักดิ์เล่าว่า คืนนั้นเขาไม่กล้าจอดพักที่ไหนเลย ขับรถไปถึงจุดหมายปลายทางแต่เช้าตรู่ หลังจากส่งของเสร็จ เขาตัดสินใจค้นหาข่าวที่ผู้หญิงคนนั้นบอกในอินเทอร์เน็ต ผมค้นหาข่าว อุบัติเหตุรถตู้ที่หลักกิโลเมตรที่ 93 เมื่อวันที่ 16 มิถุนายนเมื่อ2 ปีก่อน และ สิ่งที่พบทำให้ผมขนลุกซู่ พี่สมศักดิ์พบข่าวอุบัติเหตุรถตู้โดยสารพลิกคว่ำบริเวณทางโค้งลงเขาที่หลักกิโลเมตรที่ 93 มีผู้เสียชีวิต 4 คนและบาดเจ็บอีก 7 คน ในจำนวนผู้เสียชีวิต มีหญิงสาวอายุ 32 ปี ชื่อแหวน รูปที่ลงในข่าว เป็นผู้หญิงคนเดียวกับที่นั่งในรถของเขาเมื่อคืน ผมอ่านรายละเอียดในข่าวด้วยความตกใจ เธอเป็นพนักงานบริษัทในกรุงเทพ กำลังกลับบ้านที่ต่างจังหวัดหลังไปร่วมงานเลี้ยงบริษัท เหตุการณ์ทั้งหมด ตรงกับที่เธอเล่าให้ฟังทุกอย่าง ผมเชื่อว่า เรื่องที่เกิดขึ้นกับผมเป็นเรื่องจริง พี่สมศักดิ์เล่าด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แต่ผมไม่ได้รู้สึกกลัวเธอเท่าไหร่ เพราะเธอไม่ได้ทำร้ายผม เธอแค่ต้องการคนพากลับบ้าน ดวงวิญญาณที่ยังค้างคาเพราะจากไปอย่างกระทันหัน พี่สมศักดิ์บอกว่า ทุกครั้งที่ต้องขับผ่านถนนสายนั้น เขาจะสวดมนต์ภาวนาให้ดวงวิญญาณของเธอและผู้เสียชีวิตทุกคน ได้ไปสู่สุคติ บางคนอาจจะไม่เชื่อเรื่องเล่าของผม และคิดว่าผมแค่เห็นภาพหลอนจากความเหนื่อยล้า หรือโดนหลอกโดยใครสักคนที่แกล้งเป็นผี แต่ความรู้สึกวูบโหวงในใจผม เมื่อเห็นร่างของเธอค่อยๆจางหายไปตรงหน้าบ้านนั้น มันเป็นความรู้สึกที่ผมไม่มีวันลืม ปัจจุบันถนนสายนั้นมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด บริเวณจุดเกิดเหตุที่หลักกิโลเมตรที่ 93 มีการปรับปรุงเส้นทางให้ปลอดภัยมากขึ้น และมีป้ายเตือนให้ระมัดระวัง เมื่อขับผ่านทางโค้งลงเขา แต่กระนั้น ก็ยังมีเรื่องเล่าจากคนขับรถที่ผ่านเส้นทางนั้นในยามค่ำคืนของวันพฤหัสบดี ว่ายังพบเห็นหญิงสาวในชุดสีขาวยืนโบกรถอยู่เป็นระยะ โดยเฉพาะในช่วงเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นเดือนที่เกิดอุบัติเหตุ เรื่องราวของพี่สมศักดิ์อาจเป็นเพียงตำนานบนท้องถนน หรืออาจเป็นประสบการณ์จริง ที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผล แต่นั่นก็เป็นเรื่องเล่าที่เตือนใจ ให้ทุกคนตระหนักถึงความไม่แน่นอนของชีวิต และความระมัดระวังบนท้องถนน โดยเฉพาะในยามค่ำคืน บางครั้ง บนเส้นทางที่มืดมิดและเงียบสงัด อาจมีบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้รออยู่ และหากคุณขับรถผ่านทางโค้งที่หลักกิโลเมตรที่ 93 ในคืนวันพฤหัสบดีอย่าแปลกใจ หากเห็นหญิงสาวในชุดสีขาว ยืนโบกรถอยู่ข้างทาง คุณจะรับเธอขึ้นรถหรือไม่ ก็แล้วแต่คุณจะตัดสินใจ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มีเรื่องเล่าสยองขวัญหรือตำนานลี้ลับ ที่อยากให้ทางทีมงานนำเรื่องมาเล่าในช่อง ติดต่อเข้ามาได้ที่ เพจ Facebook 404ไม่พบผี ทางทีมงานขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ